อาจารย์จ๋าวันหยิบเลขธูปให้หน่อยจ้ะ แท่งธูปให้หน่อย เดี๋ยวนะ
8สุดปังครับนะโอ้โห8มา8เด่นเนาะ8สวยครับ8 ชัดมากเลย
โอเค หุยตัวนี้ก็แตกค่ะแท่งที่สองอะ แตกแยะเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะจับแท่งคู่แท่งให้ด้วยนะเด่น5กับ6มาจ้ะ เดี๋ยวอาจารย์แค่ขออนุญาตอธิบายนะคะให้พี่ๆเข้าใจนิดนึงพี่ๆจะได้จับทางถูกตามสูตรแล้วเนี่ยงวดนี้เด่นมาคือ5กับ6นะคะ สูตรเด่นของอาจารย์แค่เนี่ย ประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้สูตรเด่นเนี่ย ผิดไปแค่3หรือ4งวดเท่านั้นเองค่ะสูตรเด่นนะ สูตรเด่นแทบไม่ผิดเลยนะคะแทบไม่ผิดเลยปีนี้ผิดไปครั้งเดียวนะคะ เด่นงวดนี้คือ5กับ6พิมพ์ได้เลยค่ะพี่จ๋าพี่พิมพ์ได้เลยเดี๋ยวเราจะได้เอามาเทียบกับเลขธูป
อ่ะมา พิมพ์ 56อย่าพิมพ์คำว่าเด่น
พิมพ์คำว่า5กับ6เขียน5 6มาก็ได้นะคะ5 6มาคุณพ่อคุณแม่ขากราบขออภัยช่วงนี้อาจารย์แค่ถูกปิดกั้นการมองเห็นมากๆไม่สามารถชูกระดาษได้เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ท่านไหน พี่ๆอาจารย์ชัดพิมพ์ให้หน่อยค่ะ53อาจารย์ชัดลบตัวสีแดงก่อนตัวสีน้ำเงินทิ้งก่อนค่ะ สีน้ำเงินซื้อ50 นะ
ไม่ได้ครับมันเป็นชุดอยู่
เหรอคะตัวสีแดงนะพี่ๆนะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะ
ไม่เป็นไรอาจารย์พอเดี๋ยวเราคัด5ตัวแล้วที่เหลือมันก็จะเหลือที่เหลือมันจะเป็นไอ้นี่ไงมันจะเป็น
ได้ ต่อไปจะคัดเหลือ5หาง สีแดงจาก8หางนะเหลือ5หาง คัดให้แล้วนะวันนี้คัดนะคะ
คัดให้แล้วครับ
คัดเหลือ5หาง5หางนี้ นะคะ ถ้าเป็น59ก็ดกเป็น56เนี่ย อาจารย์แค่ให้ความสำคัญนะคะเปอร์เซ็นต์นะ100ซื้อ100นะคะ นะน้ำเงิน50นะ สีแดงเข็บเหลืองเนี่ยที่เป็น59กระดกเป็น56เนี่ยอาจารย์แค่ซื้อ100คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ นะ59กระดกเป็น56เนี่ยอาจารย์แค่ซื้อ100เห็นไหมพี่ๆเห็นไหม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> อาจารย์แค่เป็นคนของประชาชนจะมาพูดว่าซื้อ100 บาทเนี้ยเป็นไปไม่ได้
เอาอาจารย์เอาเป็นเปอร์เซ็นต์เอาแบบรวดเร็วดีกว่าถ้าพูด
<laughs> พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ไอ้นี่เดี๋ยวมันจะ
2 3 1 3 2 9 5 4เนี่ยตัวสีแดงที่อยู่4หางที่ติด5หางเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ4หางที่ติด5หางเนี่ย อาจารย์เข้ซื้อ80คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะซื้อ80ส่วนแดง8หางจำได้ไหมมันถูกตัดมาที่นี่4หาง5หางแล้ว3หางที่เหลือของแดง
เพื่อ
นะ3หางที่เหลือของแดงซื้อแค่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ซื้อแค่70นะ ซื้อแค่70ซื้อแค่70ค่ะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะ ทันไหม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอาจารย์แค่ซื้อแค่59ระวังกระดกเป็น56อย่างเดียวไม่ใช่นะอาจารย์แค่ซื้อทั้ง12หางอันนี้พี่ๆเข้าใจกันดีแล้วเนาะพี่ๆเข้าใจกันดีแล้วนะว่าซื้อแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นความเสี่ยงซื้อยังไง ทำไมพอเวลา อาจจะเวลาสีน้ำเงินออกแล้วอาจารย์แค่บอกได้นิดหน่อยค่ากะปิน้ำปลาเพราะอาจารย์แค่ซื้อเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว50เนี่ยอย่างนี้ไงโอเคนะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงถูกหวยเกือบทุกงวดทำไมไม่ซื้อทุกตัวเท่ากันหรือว่าทำไมไม่เลือกแค่ตัวเดียวแล้วตัด ที่รักอาจารย์เข้คำนวณสูตรสัตว์เนี่ยมันไม่สามารถเรียอะไรได้เนาะเราก็จะเป็นปล่อยสินค้าและตัดเงินทำบุญเอานะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้ทำบุญด้วยได้วัตถุมงคลด้วยไม่อยากแค่เรียอะไรอย่างเดียวแล้วไม่ได้ของอะไรเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะแถมเลขสูตรและเลขธูปของงวดหน้าให้ด้วยนะคะนะรหัสบอใบไม้เลข5นะเลขธูปเลขสูตรงวดหน้าก็แถมให้ด้วยนะคะใครอยากได้รหัสบอใบไม้เลข5ใครอยากจะให้ลูกให้หลานก็พิมพ์มาค่ะเท่ากับ2เท่ากับ3ได้ไม่เป็นไรค่ะนะคะบางคนก็บอกเอาไว้ใส่ลูกทำงานอยากให้ลูกด้วยอยากให้ตัวเองมีลูกเต็งเอา1
ครับ
1 1องค์ให้ลูก1องค์ก็เท่ากับ2ได้นะคะเท่ากับ2ได้ยังมีจุดนะอย่างใครอยากได้2องค์ก็พิมพ์บอใบไม้เลข5เท่ากับ2อย่างเงี้ยได้ค่ะนะคะบอใบไม้เลข5เท่ากับ2อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วใครอยากได้เบี้ยแก้ มีคนถามอาจารย์แค่ เครื่องรางนะคุณเจ็บแล้วจำจ๋าพิมพ์บอใบไม้เลข5อย่างเดียวก็ได้จ้ะถ้า1ชิ้นนะบอใบไม้เลข5อย่างเดียวก็ได้นะคะนะโอ้โห เอาละเอาละนะ
โห มาแล้ว นะแฟนเพจก็กำลังใจจดใจจ่ออยู่กันเหมือนกันอาจารย์ชาติก็จะจดใจจ่ออยู่เหมือนกันนะครับ อาจารย์ชัดขึ้นทั้งสูตร2ตัวและ3ตัวให้ไปพร้อมกันด้วยกันเลยนะครับที่ตัดให้นะ เพื่อให้แฟนเพจได้เป็นแนวทางไปนะครับนะ เพื่อใครอยากจดในช่วงจังหวะนี้ก็จดกันได้นะครับ เห็นไหมครับแฟนเพจนะ16782อาจจะชัดนะครับขึ้นหัวไว้ก่อนที่จะให้297นะครับเป็น826อาจารย์ชัดให้วันนั้นเป็น826นะ มาแล้วครับ2สุดปัง2สุดปังมาแล้วครับนะ เลขอาจารย์เป็นไง816 826นะ
โอ้ย
286
พี่พัชราเขาบอกงวดที่แล้วเขาจุดได้880แต่งวดนี้อาจารย์แค่บอก808ด้วยนะหามด้วยนะ <laughs> 82สุดปังที่รักพิมพ์ให้หน่อยแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดค้างภาพไว้ให้หน่อยนะ82สุดปังพี่พิมพ์ให้หน่อยจ้ะ82สุดปังหุ้ยสวยแท้เลขสวยแท้อาจารย์
82สุดปัง
82 8228ก็สวยเนาะ
สวย สวยสวย82
8228ก็สวย2662ก็สวย เดี๋ยวจะควายให้นะที่รักนะรอแป๊บนะใจเย็นๆนะคะใครดูอาจารย์เคไว้พี่ๆจ๋าช่วยพิมพ์ให้หน่อยค่ะช่วงนี้อาจารย์เคชูหน้าจอเองไม่ได้ค่ะแบบเขียนตัวหนังสือแล้วชูหน้าจอเองไม่ได้ เราจะมีอย่างนี้ค่ะหนุ่มน้อยสาวน้อยที่แคปหน้าจอไม่เป็นต้องเขียนเอาบางครั้งพออาจารย์ชัดเลื่อนหน้าจอแล้วหนุ่มน้อยสาวน้อยของเราก็ไม่รู้จะหาตรงไหนนะคะถ้าพี่ๆพิมพ์ไว้นะกราบขอบพระคุณพี่ยุพารัตน์ค่ะขอบพระคุณพี่นันทิจ้านะคะขอบพระคุณหลายคนหลายท่านเลยที่พิมพ์ให้นะจ๊ะเพราะว่าเราจะมี อายุประมาณ80 90บางคนร่วม90กว่านะคะยังหากระดาษปากกามานะคะงานอดิเรกค่ะนะคะสมุดวิชาการเล่มหนึ่งคณิตคิดเลขเร็วค่ะนะคะ <laughs> ธรรมดาเราจะอยู่ด้วยกันนะธรรมดาเราจะอยู่ด้วยกัน นะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยนะคะเลขก็สวยค่ะ82สุดปัง82สุดปังนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะให้อาจารย์ชัดขึ้นนะคะขึ้นยอดเงินโอนนะคะทำบุญวันนี้ที่พี่ๆได้ CF สินค้าทุกอย่างเลยแต่ว่า
แคปไว้นะครับนะเพจจริงอาจารย์ชัดนะครับสแกน QR code มาหรือว่า add ไลน์ที่ @ck972 นะครับนะ แฟนเพจที่อยู่ในเพจปลอมที่หาเพจจริงยังไงก็หาไม่เจอนะครับ F อะไรก็ F ไม่ติดสักทีนึงนะครับ add ไลน์มานะ add ไลน์คือ QR code ด้านบนหรือ
แทนอนมานะแทนอนมา ใช่ค่ะสงสารคน F เนี่ยพี่เขาก็บอกอาจารย์แค่เข้าใจนะบางคนเจอหน้าแล้วก็เพจก๊อปเขาก็ให้เบอร์โทรอาจารย์เข้ไปใช่ไหมบางคนโทรมาก็ จัดเต็มที่เลย ก็โกรธเราอะเนี่ย F ก็ไม่ติด โอนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็บอกเรากราบขอโทษจริงๆที่หน้าสวยๆไปทำปัญหาให้พี่เขาน่ะ <laughs> เราจะพูดยังไงได้อะนะฮะ <laughs> คุณอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยคุณอะไรติมานะเขาบอกว่าขึ้นเลยค่ะนะเพิ่งหลุดจากเพจปลอมมา
<laughs> เพิ่งหลุดจากเพจปลอมมา
พี่จ๋ายินดีนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
เอาจนเหนื่อยค่ะโอ้พี่จ๋ายินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะเนี่ยบางครั้งอะเราเข้าใจแฟนเพจนะบางคนเนี่ยเขาโทรมาที่ตำหนิเราเข้าใจหมดเลยนะบางคนก็บอกเอ๊ะไม่ติดเลยเลือกลูกค้าละสิไม่ได้เลือกที่รักอยู่ปิดเพจเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะเนาะ เราก็พยายามมากเลยนะ add ไลน์มาก่อนก็ได้ค่ะ @ck972 เนาะในนั้นจะมีแบบทุกครั้งเราจะแจ้งเตือนไปให้ เราจะแจ้งเตือนไปให้ค่ะ823
อาจารย์823เนี่ยมันคือเลขเดิมของทุกแท่งที่แล้วนะฮะแค่สลับกัน
ไม่รู้ของแบบนี้อะไรมันก็เป็นไปได้
ย้ำว่า823คือเลขรถเบนซ์ยังเป็นเลขรถเบนซ์อยู่นะครับ
นะ 823เดี๋ยวเราจะขึ้น เลข เขาเรียกอะไรเอ่ยเลขไขว้ให้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เอาไขว้2ตัวค่ะอาจารย์เดี๋ยว3ตัวพี่เขาไขว้กันเองได้ค่ะเอาไขว้2ตัวใครอยากได้เลขไขว้2ตัวรอแป๊บหนึ่งค่ะที่เราไขว้ให้นะว่าหน้าตอบหน้าจะเป็นยังไง แล้วก็ใครรอขนมอาหารการกินเดี๋ยวอาจารย์แค่จะปล่อยให้นะคะอุ้ยอาจารย์ยังไม่ได้สวดมนต์เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะ คิดอยู่ว่าจะแยกคลิปดีไหมจะได้เก็บคลิปสวดมนต์
อ๋ออาจารย์ชัดจะเก็บคลิปสวดมนต์ใช่ไหม
เพราะว่าคลิปนี้มันต้องลบทิ้ง
คลิปนี้ยังไงก็ เลขนอนมาแทนอะไรคะ เลขแทนเลขนอนมางวดนี้ไม่ได้ฝันนะคะแต่ว่าแทนเลขนอนมาคือ5790แทนเลขนอนมาคือ 5790
อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นเลข CMC ให้แป๊บนึง
โอ้ยเสียมสีลืมที่รักเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวขึ้น CMC ให้นะครับแฟนเพจนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ๋อมีคนคุณทักกูบอกว่าชอบ2323 มากๆเลย
แฟนเพจอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวขึ้นเลข CMC ให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลขเซียมซีนะคะไปเสี่ยงมา เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะไปฟาดเคราะห์ใหญ่นะคะไปทำหน้ามาฟาดเคราะห์ใหญ่ก็เลยไป เสริมดวงให้ตัวเองให้แฟนเพจมานะแล้วก็ ลองเสี่ยงเซียมซีคนละไม้
อ่ะ แฟนเพจดู CMC นะ187ตามด้วยเลขของอาจารย์ชัดคือ2อาจารย์ชัดได้2มา อาจารย์ชัดได้เลขเดียวเลยครับเสี่ยง CMC วันนี้เมื่อวานนี้ได้เลขเดียวเลยครับ2ได้เลขเดียวเลยนะ2แต่อาจารย์เคได้เลข187 ขออาจารย์เข้เป็น187นะครับแฟนเพจดูดีๆนะ เป็น18กับ7นะครับเป็น18กับ7ซึ่งถ้าจะไปดูในเลขธูปนะครับก็คือคู่แรกก็คือ 18คู่แรกคือ18นะครับนะ
อือฮึ
แล้วก็มี7ถูกไหมอาจารย์
จ้ะ
187
113ก็18มันตัวเดียวกันไงอาจารย์เลข3ก็เลข8อ่ะเราก็ตัดให้แล้วนะ
ครับ แฟนเพจดูนะครับโอเค แล้วก็ส่วนเลขธูปนะครับก็เป็นเลขตามนี้เลย167 823 167 823
พี่เขาชอบ732อ่ะ